สวัสดีครับพบกับ PC AUTO TECH THAILAND นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวตัวเครื่องนะอ่ารีวิวการใช้งานตัวเครื่องนะครับ ตัว PC ห้าร้อย นะครับ ตัวนี้เป็นของ PC AUTO TECH THAILAND เลยนะครับ ตัวนี้อ่าเมื่อกี้เรารีวิวตัวเครื่องไปเรียบร้อยอุปกรณ์ต่างๆ มีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้เราจะมารีวิวการใช้งานของตัวเครื่องเลยนะครับผมโอเคนะครับ เรามาทำความรู้จักนะครับผมตัวเครื่องนะครับ Injector and Cleaner และ Detector นะครับโอเคนะครับนะให้เรามาดู main menu นะครับ main menu ก็คือเมนูหลักนะครับผมอ่าเมนูเริ่มที่หนึ่งนะครับหนึ่งนะครับหนึ่งก็คือให้เราดูฟังเนี่ยนะครับฟังก์ชัน selector นะครับไปดูด้านนี้นะครับ ตอนนี้มันอยู่ที่นะสิบสอง ก็คือฟังก์ชันตัวนี้นะ combustion change and valve cleaning นะครับตัวนี้อ่าโอเค เรามาดูที่ฟังก์ชันที่ หนึ่ง กันเลยโอเค ให้กดลูกศรลงก็คือลดนะครับผมโอเคนะครับอ่าเริ่มตั้งแต่อัลตราโซนิกนะครับอัลตราโซนิกถ้าเราจะล้างหัวฉีดนะครับ เราก็ต้องนะครับ เอาน้ำยานะครับ น้ำยาล้างหัวฉีดนะครับ เติมลงไปก่อนนะครับ แล้วก็เอาหัวฉีดนะครับ จุ่มลงมาในนี้ แล้วก็เราก็กดสตาร์ทนะครับ กดสตาร์ทอ่ากดสตาร์ทละตอนนี้นะครับ ตอนนี้หัวฉีดนะครับ ตอนนี้สมมติว่าหัวฉีดอยู่ในนี้แล้วนะครับ เราก็ต้มไปด้วยและอย่าลืมนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์เนี่ยตัวนี้ด้วยอัลตราโซนิกนะครับผมถ้าผมเปิดมันอาจจะไม่มีเสียงพากย์ผมอาจจะหายนะครับ เพราะคลื่นความถี่จะรบกวนนะครับ ผมอ่ะผมเปิดนิดนึงอ่ะทั้งนี้อ่าโอเค ได้ยินไหมครับ อ่า เสียงจะมีนะครับ ผมเราสมมุติว่าเราหัวฉีดอย่างนี้เราก็ต้มไปเรื่อยๆนะครับ ใส่น้ำยาด้วย โอเค ก็ทำให้มันครบเวลาตอนนี้ โอเคนะครับ ต่อมานะครับ stop อ่ามาดูฟังก์ชันที่สองดีกว่านะครับ ฟังก์ชันที่สองนะครับ General Spray Test ก็คือ General คือการ test สเปรย์นะครับ ตัวนี้สเปรย์อ่ะมาทดทดสอบเลย ตอนนี้มันอยู่ที่ฟังก์ชัน selector อยู่ที่หนึ่งนะครับ เราต้องเพิ่มด้านซ้ายมือ เพิ่มคือขึ้น ลดคือลงอ่ะเพิ่มคือปุ๊บเป็นสองแล้วเนาะโอเค ต่อมานะครับ เราก็อ่าเราก็กด start เหมือนเดิมอ่า ตอนนี้ปั๊มติ๊กนะครับ ปั๊มติ๊กทำงานนะครับ ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้สามารถ control ปั๊มติ๊กนะครับ control ปั๊มติ๊กนะครับ สามารถปรับนะครับ ตอนในอยู่ในรถเราจะใช้ประมาณสามบาร์นะครับ ที่จริงมันปรับได้เยอะนะครับ เราก็ปรับมาประมาณสามบาร์ไม่เกินสี่บาร์ประมาณนี้นะครับ อ่า เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมลองกับหัวฉีด City ศูนย์ City ตัว ไอ ดี เอส ไอ นะครับ ตัวนี้ อ่ะ ลองอีกทีนึง กด ตอนนี้มันเร็วเกินไปน้องเมื่อกี้ไม่ได้ไม่ได้ดู กดสตาร์ทอีกทีนึง อยู่การสเปรย์นะครับ อ่า หัวฉีดนะครับเพราะนี่หัวฉีดไม่ค่อยดีนะครับ ผม อ่า จะได้เห็นความแตกต่างเลยใช่ไหม นี่สมมติว่าเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ อ่ะ สูบหนึ่งไม่ออกเลย ตันนะครับ หัวฉีดตันนะครับ สูบที่สองอ่ะ ฉีดไม่ตรงเส้นนะครับ สูบที่สาม อ่ะอีกทีนึง สูบที่สามหยดนะครับเมื่อกี้โอเคอ่าอ่าสูบที่สามหยดโอเคหัวฉีดไม่ค่อยดีสี่ก็ไม่ค่อยดีนะครับอ่าเห็นได้ยังอ่ะมีเครื่องมือดีเนี่ยมันเป็นแบบนี้มีชัยไปกว่าครึ่งเลยนะครับอ่ะมาต่อกันเลยนะครับนี่ฟังก์ชันที่สองเนาะ General Spray Test นะครับต่อมาเป็นฟังก์ชันที่สามนะครับฟังก์ชันที่สามก็คือเราก็กดขึ้นไปนะครับกดขึ้นไปปุ๊บอ่า มันฟังก์ชันที่สามเขาบอกว่า Idle Speed Test นะครับคือรอบเดินเบานะครับตัวนี้ Idle Speed Test ก็คือรอบเดินเบาอ่ะกดนะครับกดอีกทีนึง Start อ่า โอ้สตาร์ทหนึ่งดูปั๊มติ๊กทำงานที่กี่บาร์ละอ่าลดลงมานิดนึงก็ได้อ่ะสามบาร์โอเคอ่ารอบเดินเบาเห็นไหมสูบที่หนึ่งมันตันมันฉีดไม่ค่อยออกสูบที่สองก็นิดนึงสูบสามฉีดเยอะหน่อย โอเคประมาณนี้นะครับเห็นความแตกต่างไหมครับความแตกต่างเห็นชัดเจนเลยนะครับผมถ้าเรามีเครื่องมือดีแบบนี้โอเคต่อมามาดูฟังก์ชันต่างๆนะครับฟังก์ชันที่นี้ ต่อมา stop ก่อนนะครับวิธีนะครับวิธีที่เราจะเอาน้ำมันนะครับกลับคืนสู่ในแท้งเหมือนเดิมนะครับตัวนี้เป็นรุ่นนะครับรุ่นคว่ำหลอดแก้วลงนะครับเราต้องยกนะครับเราต้องยกตัวนี้ออกก่อนนะครับ อ่าผมทำงานคนเดียวนะครับมือเดียวนะครับขอขออภัยด้วยนะ เรายกนี้ออกก่อนนะครับอ่าแล้วก็วาง อ่าวางเรียบร้อยแล้วเราก็ยกหลอดแก้วนะครับเรายกหลอดแก้วดูสายไฟด้วยนะครับดูสายไฟด้วย สายไฟด้วยนะครับ อ่าดูสายไฟเรียบร้อยแล้วก็ยกนะครับเราสามารถยกหลอดแก้วแบบนี้เทนะครับอ่าเร็วไหมครับเนี่ยอ่า เร็วมากเลยนะครับผมถ้าเป็นปกติมันจะใช้วาล์วอยู่ตรงเนี้ยตัวที่รุ่นถูกๆนะมันใช้วาล์วชอบรั่วนะครับผมก็เลยทำเป็นรุ่นยกหลอดแก้วออกมานะครับผมรุ่นนี้เทหลอดแก้วง่ายนะครับเร็วดีนะครับผมอ่าเราจะใส่เหมือนเดิม อ่าโอเคใส่เหมือนเดิมเรียบร้อยนะครับน้ำมันไม่มีในหลอดแก้วแล้วเรียบร้อยละต่อมานะครับเมื่อกี้ฟังก์ชันที่สาม สามต่อมาฟังก์ชันที่สี่ medium test นะครับ medium ก็คือรอบกลางนะครับอ่าฟังก์ชันที่สี่ก็กดเหมือนเดิมอ่ะกดแล้วก็กด start ฟังเสียงดูปั๊มติ๊กทำงานกี่บาร์แล้วแล้วก็ เสียง อ่าเห็นไหมนี่รอบกลางนะครับรอบกลางนะครับอ่ารอบกลางประมาณนี้นะครับผมโอเคต่อมาเป็นรอบที่รอบนี้ดีกว่าเราจะทำแบบเร็วๆเนาะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับถ้าเรารอครบเวลาอาจจะช้าไปนิดนึงนะครับต่อมาฟังก์ชันที่ห้านะครับ High Speed Test นะครับตัวนี้ฟังก์ชันที่ห้า stop ก่อน ฟังก์ชันที่ห้าก็กดไป ปึ๊บกดฟังก์ชันที่ห้าไปปึ๊บ อ่าฟังฟังติ๊กดันขึ้นไปแล้ว โอเคอ่านี่รอบสูงนะครับโอเคอ่าต่อมานะครับฟังก์ชันที่หกฟังก์ชันที่หกอ่า stop ตัวนี้ก่อน stop ตัวนี้ก่อนฟังก์ชันที่หกนะครับกดขึ้นไปนะตัวนี้เขาบอกว่า Actual Later อ่ะโอเค ฟังก์ชันที่หกคือแบบคันเร่งนะครับ เราเร่งปุ๊บอ่ะเร่งขึ้นไปนะครับอ่ะดูเลยก็ดูกันเลย อ่ามาดูเลยเขาจะทำจำลองการฉีดนะครับ เร่งแล้วก็ตั้งแต่รอบต่ำไปนะครับ แล้วก็ขึ้นไปรอบสูงนะครับอ่ะเห็นไหมครับปึ๊บมาเร่งขึ้นเรื่อยๆอ่ะถึงหนึ่งหมื่นรอบนะครับหนึ่งหมื่นเลย เอาโอเค รอบนี้จำลองกัน เวลาเราขับรถเนาะค่อยๆเร่งขึ้นไปอ่า โอเค รอบนี้โอเคเลยสุดยอดเลยมันมากนะครับผมอ่า แล้วก็ต่อมานะครับ ต่อมาเป็นฟังก์ชันที่ เจ็ดนะครับอ่า variable speed test นะครับนั่นคือจำลองการฉีดเหมือนกันเหมือนทำแบบนี้เหมือนกันคือเร่งสุดสุดเร่งสุดแล้วก็ค่อยๆลดลงมานะครับอ่ามาดูกันดีกว่านะครับ ฟังก์ชันที่เจ็ดนะครับอ่า ฟังก์ชันที่เจ็ดนะครับ กดไปอีกทีนึงนะ อีกทีนึงนะครับ ฟังก์ชันที่เจ็ดโอเค รอบนี้ก็มันดีนะครับ ตัวนี้มันดีมันมากโอเคนะ อ่าเห็นไหมครับ อ่าโอเคเลย อยู่หน้าจอครับ อ่าค่อยๆลดลงมาเห็นไหมครับค่อยๆลดลงมาค่อยๆเบาลงมาเดี๋ยวก็เร่งไปอีกรอบนึงแล้วก็ลดลงมาลด step ลงมานะครับเป็นฟังก์ชันที่เจ็ดนะครับ Variable Speed Test นะครับตัวนี้อ่า โอเคต่อมา ฟังก์ชันที่แปดนะครับ stop ก่อนนะ stop stop ก่อนฟังก์ชันที่แปดนะครับผม Leak Test นะครับคือ test รั่วของหัวฉีดเนาะหัวฉีดอ่ะตอนนี้เราสตาร์ทดูตอนนี้ไฟจะไม่ปล่อยเข้าหัวฉีดนะแต่จะมีแรงดันที่ปั๊มติ๊กนะครับ จะมีแรงดันที่ปั๊มติ๊กอ่ะถ้าหัวฉีดตัวไหนรั่วนะครับมันก็จะหยดเห็นได้ชัดเจนนะครับตัวนี้ตัวนี้ค่อนข้างเก็บแรงดันได้อยู่นะครับแต่ผมว่าปลายมันน่าจะตันและกรองน่าจะตันนะครับเดี๋ยวทำการแก้ไขดีกว่าเดี๋ยวทำจะทำการแก้ไขตอนนี้ปั๊มติ๊กอยู่ที่สามอ่ะขยับขึ้นอีกนิดนึงสามสี่ สี่บาร์รั่วไหมอ่ะอ่ะเต็มเต็มที่เลยสี่บาร์ก็ไม่รั่วนะครับผมโอเค เรียบร้อยฟังก์ชันที่แปดเรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อมาฟังก์ชันที่เก้า Fuel Level อ่าชั้นที่เก้าก็รอบนะครับ รอบเดินเบา idle เนาะก็คล้ายๆรอบที่สามนะครับตัวนี้อ่าเก้า สิบรอบกลางสิบเอ็ดรอบสูงอ่าฟังก์ชันจะคล้ายๆกับฟังก์ชันที่ สาม สี่ ห้านะครับอ่า โอเค ที่สิบล่ะ สิบเอ็ดคือ High Speed โอเครอบสูงโอเคเรียบร้อยนะครับ สิบเอ็ดแล้วก็กดคลิกอ่า เก้า สิบ สิบเอ็ดก็ฟังก์ชันจะซ้ำๆกันกับตัวนี้นะครับ Idle Speed Test นะครับผม อีกอันฟังก์ชันที่สิบสองเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาอธิบายในรอบหน้าดีกว่านะครับ รอบนี้นะครับ รอบนี้ โอเคนะครับผมมาดูจากฟังก์ชันนะครับต่างๆ เรียบร้อยแล้วนะครับ และสำคัญนะครับก็ ผมลืมอธิบายนี่คือเวลานะครับ เดี๋ยว timer คือเวลานะครับ reverse account นั่นก็คือถอยหลังนะครับนับเวลาถอยหลังโอเคนะครับ เรียบร้อยกันไปแล้วมารู้จักกับฟังก์ชันต่างๆ ของเครื่องเทสหัวหัวฉีด พี ซี ห้าร้อย นะครับตัวนี้โอเคนะครับผม อ่า PC AUTO TECH THAILAND นะครับ ต้องขอขอบคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนะครับที่นะครับที่เลือกซื้อสินค้าของเรามาด้วยตลอดนะครับผม PC AUTO TECH THAILAND ขอขอบคุณครับและสวัสดีครับ มีเครื่องมือดี มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ